สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณ Kru Kwan ก็จะมาสอนหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เช่นเคยนะคะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณ Kru Kwan ก็จะมาสอนในหัวข้อที่ 2 นะคะ การดูแลรักษาเสื้อผ้านะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆต้องรู้จักก่อนนะคะว่า การดูแลรักษาเสื้อผ้าขณะสวมใส่เป็นยังไงนะคะ และการดูแลรักษาเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆสำหรับนะคะ การดูแลรักษาเสื้อผ้าขณะสวมใส่นะคะ เด็กๆสามารถดูแลรักษาเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายให้สะอาดขณะสวมใส่ได้โดย ต้องปฏิบัติตามหัวข้อดังนี้นะคะ 1. ขณะช่วยคุณแม่ทำอาหารนะคะ เด็กๆควรสวมใส่เสื้อกันเปื้อนด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เสื้อผ้าของเราสกปรกนั่นเองนะคะ สังเกตดูตัวอย่างตามภาพเลยนะคะ เด็กๆ 2. ขณะรับประทานอาหารนะคะ เด็กๆควรรับประทานอาหารอย่างระมัดระวังนะคะ ไม่ให้อาหารหกใส่เสื้อผ้านะคะ และไม่ควรใช้ชายเสื้อนะคะ เช็ดปากหรือเช็ดมือนั่นเองนะคะ เด็กๆควรใช้ผ้าที่เตรียมไว้หรือกระดาษทิชชู่นะคะ 3. ขณะเล่นนะคะ เด็กๆไม่ควรเล่นในที่ที่มีน้ำขังหรือที่สกปรกนะคะ เพราะอาจจะทำให้เสื้อผ้าของเราเปื้อนได้นะคะ เด็กๆ 4. ขณะที่เด็กๆเดินทางไปโรงเรียนนะคะ ควรเดินชิดกับริมขอบทางหรือเดินบนทางเท้านะคะ ไม่ควรเหยียบย่ำที่ที่มีน้ำขังนะคะ เด็กๆ เพราะอาจจะทำให้ถุงเท้าและรองเท้าของเราเป็นยังไงคะ เปื้อนหรือว่าเลอะได้ใช่ไหมล่ะคะสำหรับข้อที่ 5 นะคะ ขณะที่เด็กๆนะคะ นั่งเรียนหนังสืออยู่ ควรระมัดระวังนะคะ ฝุ่นจากวัสดุอุปกรณ์ของนักเรียนนะคะ เช่น ดินสอ สีเทียน หรือสีชอล์กนะคะ เพราะอาจจะทำให้เสื้อผ้าของเรานะคะ เปื้อนได้ และซักทำความสะอาดยากด้วยนะคะ เด็กๆ
6 ขณะที่เด็กๆไปเที่ยวสวนสาธารณะนะคะ ควรนั่งที่ม้านั่งที่สะอาดนะคะ ไม่ควรยืนพิงเสาไฟในสวนสาธารณะนะคะ เพราะอาจจะทำให้เสื้อผ้าของเด็กๆเปื้อนได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ อาจเกิดอันตรายจากไฟฟ้าได้นะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆสำหรับการดูแลรักษาเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วนะคะ ข้อที่1นะคะเด็กๆ การถอดเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ เด็กๆควรทำด้วยความระมัดระวังนะคะ เช่นนะคะ ถ้าเป็นเสื้อผ้าที่มีซิปนะคะ เด็กๆค่อยๆรูดซิปนะคะ เพื่อให้ซิปเลื่อนได้สะดวกนะคะ แต่ถ้าเป็นเสื้อผ้าที่มีกระดุมนะคะ เด็กๆค่อยๆแกะกระดุมทีละเม็ดนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้กระดุมชำรุดนั่นเองนะคะ ข้อที่2นะคะ การดูแลรักษาเสื้อผ้า ถ้าเด็กๆยังไม่นำผ้าไปซักทันทีนะคะ เด็กๆควรถอดใส่ตะกร้านะคะ จะได้ไม่อับชื้นและขึ้นรานั่นเองนะคะ เด็กๆ ข้อที่3นะคะ การซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ เด็กๆ ถ้าเสื้อผ้าของเด็กๆนะคะ ฉีกขาดหรือกระดุมหลุดตะขอหลุดนะคะ เด็กๆควรบอกคุณพ่อคุณแม่ให้ช่วยซ่อมแซมก่อนที่เด็กๆจะนำผ้าไปซักนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่าการดูแลรักษาเสื้อผ้าควรทำอย่างไรบ้าง ถ้าเด็กๆทราบแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปทำกิจกรรมการเรียนรู้ที่3กับคุณ Kru Kwan หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สำหรับคำถามข้อที่1นะคะ ขณะที่เด็กๆนะคะ ช่วยคุณแม่ทำอาหาร ควรสวมใส่ผ้าแบบใดเพื่อป้องกันไม่ให้เสื้อผ้าของเราเลอะหรือสกปรกนะคะ คำตอบคืออะไรคะเด็กๆ เฉลยนะคะ คำตอบคือผ้ากันเปื้อนใช่ไหมล่ะคะ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ สำหรับข้อที่2นะคะ คำถามคือ การดูแลรักษาเสื้อผ้า ถ้ายังไม่นำผ้าไปซักนะคะ เด็กๆควรนำผ้าไปถอดเก็บไว้ที่ใดนะคะ คำตอบคืออะไรคะ เฉลย ควรถอดเก็บใส่ตะกร้าใช่ไหมคะ ให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด็กๆ ตอบถูกทั้ง2ข้อไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ
สรุปการดูแลรักษาเสื้อผ้านะคะเด็กๆ เสื้อผ้าเป็นเครื่องแต่งกายที่ป้องกันเศษฝุ่นละออง เชื้อโรค หรือสิ่งสกปรกเข้าสู่ร่างกาย ขณะที่เด็กๆสวมใส่เสื้อผ้านะคะ ควรระมัดระวังสิ่งสกปรกรอบๆตัวเรา เช่น เด็กๆไม่ควรวิ่งเล่นเหยียบย่ำน้ำที่ขังอยู่บริเวณข้างทาง หรือบริเวณบ้านนะคะ อาจทำให้เสื้อผ้าของเราสกปรกได้และขณะที่เด็กๆสวมใส่เสื้อผ้าแล้ว ควรถอดเก็บไว้ในตะกร้าให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด็กๆ รอซักผึ่งแดดให้แห้ง ก่อนนำกลับมาใส่ใหม่อีกรอบนึงนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณ Kru Kwan ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ